ทุกคนทุกคน เอาภาพบรรยากาศยามบ่ายๆเที่ยงๆมาฝากครับ พอดีเห็น อะไร บรรยากาศยามบ่ายๆนะครับ โอ้เดี๋ยวซูมให้ดูนู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้ว นี่ปลาเขาเลี้ยงไว้นะครับ แต่เราก็มองเห็นธรรมชาตินะครับ เราก็สดชื่นนะครับนำมาแบ่งปันครับสดชื่น